วันนี้เจฟฟี่จะพาคุณผู้ชมมาเมืองไทยในกาน่า <laughs> คืออะไรวะ และนี่ข้างหลัง โอ้โห รู้สึกอบอุ่นนะ ไม่ได้หมายถึงความร้อนแต่มันคือความเป็นไทยอะ่ะ ตอนนี้เจฟฟี่อยู่ที่ร้านขายของไทย แล้วก็จะบอกว่าอยู่กับพี่คนไทย โอ้ ดูดิ อันนี้คือแค่หน้าตาแค่นี้คุณผู้ชมก็รู้แล้วว่ามีแต่ของไทยนะ พามาดูใกล้ๆมีอะไรบ้าง โอ้ยนี่คิดว่าเดินเข้ามาเมืองไทยอ่ะ คุณผู้ชม ทำยังไงดีอ่ะทำยังไงที่เหมืองเราถึงจะมีแบบนี้อ่ะ เราต้องส่งคอนเทนเนอร์มานะเนี่ย โอ้นี่มันคืออะไรเนี่ย โหดีจังเลยอ่ะ การอยู่เมืองหลวงนี่มันดีอย่างนี้นี่เองอ่ะ เราอยู่บ้านนอกเราก็จะ ไม่มีอะไรอย่างนี้ให้เรากินอ่ะ เอาสิ่งที่เราชอบเลยแล้วกันนะ อันนี้แพ็คเท่าไหร่นะคะ
กล่องละเจ็ดจ้ะ
เจ็ดเจ็ดสี่ยี่แปดอ๋อ
เจ็ดสี่
โอเค เดี๋ยวขอเหมาอันนี้ไป Dutch Mill โอ้ แต่ว่ารถเราแน่นว่ะครั้งนี้ พอไหมวะ อุ๊บมา โอเคค่ะ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง พี่หมิงฝากซื้อ น้ำพริกเผา พี่นุ่นคะ อันนี้เท่าไหร่คะ หกสิบเหรียญ โอเค เอาไปสองกระป๋องโอ้ยมีครกมีสากด้วยอ่ะ แต่ทำกับข้าวไม่เป็นนะเนาะ เราก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร จะบอกว่าคุณผู้ชมถ้าใครจะมาเที่ยวนะ ก็มาได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีอาหารไทยให้กิน แต่ถ้าคุณผู้ชมจะไปอยู่กับเจฟฟี่ก็ไม่มีนั่นแหละ บอกเลยตรงนั้นไม่มีนะ เดี๋ยวซื้อแป้งเย็นไปฝาก เอช อาร์ ดีไหม <laughs> อันนี้ขวดละยี่สิบห้าคุณผู้ชม โอ้โห มีแม้กระทั่ง อายไลเนอร์ เครื่องแต่งหน้า มาสคาร่า โอ้โห อลังการมากเลยอ่ะ เฮ้ย หูคอนแทคเลนส์น่ะ ซื้อไปแกล้งอาเพียดีไหมคุณผู้ชม เจฟฟี่มีไอเดีย เดี๋ยวเจฟฟี่จะซื้อ แล้วก็จะไปแกล้งอาเพีย เอาไปใส่แล้วดูดีว่า <laughs> จำตาเราได้ไหม แล้วบอกว่าเราเป็นอะไรดี <laughs> เอาไว้เราดูคลิปหน้าแล้วกัน ราคาอันนี้สามสิบเหรียญนะ เออ เนี่ยสีสวยมาก นี่คือสิ่งที่ได้ มีที่เขียนคิ้วไหมคะ เอ้ยอันนี้นี่เลยไหมคะ
นี่ ใช่เขียนคิ้วนี่ก็เขียนคิ้ว
เอาไปลองดู เอาจริงๆ ข้อเสียของเจฟฟี่ทำไม่เป็น ถ้ามันต้องเป็นแปรงแล้วถูถูถูทำไม่เป็นอ่ะ คือเจฟฟี่ใช้เป็นแต่ดินสอ แล้วก็อย่างเงี้ย ปืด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 เอาปืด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 อย่างเงี้ยไป เอาไปลองแล้วก็เดี๋ยวไปรีวิวกันนะ มา